สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวน้อยหลอยกินค่ะ มื้อนี้มากินเมนูอิหยังเกาะ
น้ำตกเนื้อ
น้ำตกเนื้อ แล้วก็มีแบบล้วน ล้วนธรรมดา แล้วก็มีน้ำตกเนื้ออยู่ตรงกลาง ผักกับผักแกล้มก็จะมีหอม หอมเปรย์ หรือผักหอม หอมชีใบเลื่อย แล้วก็เป็นโหระพา แล้วก็มีสะระแหน่ แล้วก็มีหยังเกาะ ยอดมะ
ยอดมะระ
ยอดมะระ ก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินเด้อค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ เว้าดูบ่ได้ เดี๋ยวสิมีคนหิวเกิน
<laughs> ข้าวเหนียวสมชื่ออยู่บ่ มีคำหนึ่ง มีคำใหญ่ๆ ก่อน เอาแบบคำใหญ่ๆ เลยนะ มีคำเข้าพี่น้อง มันมีฮอดล้วนตัวนี้ แม่นบ่ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง เสียงฝนบ่
เสียงฝนรินเนาะ
โอ้ย เสียงฝนมาล่ะ
บอกเก็บผ้าหน่อย น้องนิวเก็บผ้าหน่อยเด้อ
แก้คาวก่อนพี่น้อง ใส่น้ำ น้ำ น้ำ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันมื้อนี้ คำใหญ่ๆ ผักกับก็เข้ากันขนาด ให้มันเอิ้นตามบ้านเฮา ก็สิเอิ้นว่ายอดผักไส่น้องเนย มายอดผักไส่นี่ประกอบอาหารได้หลายแบบ ใส่ขั่วกบก็ได้ อ่อมปลาดุกก็ได้ เป็นผักกินกับน้ำตก กินกับลาบจั่งซี้ ก็แล้วแต่ผู้มักนะพี่น้อง คือน้องเนยลาวอาจสิบ่มัก ลาวว่ามันออกขมๆ จักหน่อย
บ่ได้อาจ บ่มักเลย วัยรุ่นเขาบ่มักแนวขมไง
บ่ เขามักแนว
มักแนวหวาน เขามักแนวแซ่บ
ว่า แม่หามาแม่เฒ่าที่จ้ะ หัว ว่างัวหัวม่วนกันดอกพี่น้อง แบบแซ่บเลย แม่ไม่ให้น้องเอาแจ่วมาให้
บอกเขาเถอะ
มันน้องเก็บผ้า น้องนาวา เอาถ้วยแจ่วมาให้แม่นะ
น้องนาวาไม่ลุกไปก็คือไม่เห็น
สะระแหน่ หอม เข้ากันแฮงเลยพี่น้อง ผักกับรอบนี้เนาะ สุดยอด
หอม
โอ้ ขอบคุณครับ ครับผม โอ้ ว้าว
มากินโชว์พี่น้อง
มือไผล่ะพี่น้อง <laughs> มือน้องนาวา คำเลย
อาหารก็ถูกพี่
หอมจังแซ่บ สวง สมว่าข้าวเหนียวอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวเหนียว เมนูนี้เฮ็ดกินเอาเองได้เนาะน้องเนยเนาะ แม่น
อันนี้คือสุกแล้วนะคะ
ไม่ใช่กินดิบเนาะ แม่น รวนเนื้อให้มันสุกก่อนพี่น้อง
ของเธอกินดิบเลยเนาะ
แม่น ช่วงนี้เนื้อบ่ค่อยนี่ปานใด เขาเลยกินแบบสุก เวลาก็มืดเร็วๆ พี่น้อง เดี๋ยว ค่ำเร็วมากเลย เหมือนกับมีเสียงฝนตกพอรินๆ เนาะ
วันนี้ก็แม่น
ฮะ บอกน้องนาวาเอาน้ำมาให้แม่ ก็ถึงแค่
น้องนาวา เอาน้ำให้แม่ดาหน่อย
มา มา ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
หอมแป หอมเป
<coughs> กินข้าวเหนียวก็สิเป็นแข็งๆ ข้าวเหนียวจักหน่อย มันไม่ว่าหอมหยังก่อน
หอมเป
อ๋อ <laughs> นึกว่าหอมเป ผักคือสุดยอดเลยอะ
มันแซ่บแฮงบ่
นี่ก็ลองเบิ่งติล่ะ เอ้า
มันมาลิ้น
เขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา นี่ก็ลองเบิ่งติล่ะ ถ้วยแจ่วก็อยู่ข้างล่าง พี่น้องเอ้ย กินแจ่ว
ผักที่เหมือนยาสีฟัน
คือผักอะไรคะ
สะระแหน่
ออกเสียงให้มันถูก
สะระแหน่
เพราะว่าแม่บ่เคยได้ยินว่าผักสะระแหน่ <laughs> แม่ได้ยินแต่ผักสะระแหน่ <coughs> เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง นี่ว่าผักสะระแหน่ <laughs> มันบ่แม่นแล้วก็สะระแหน่ สะระแหน่ แม่น
ขอแหน่
<laughs> ขอแหน่ ขอหยัง <laughs> ขอให้ผู้บ่าวมานั่งกินนำบ่ ได้ คันไผมาแม่ให้กิน แม่ให้ลงนำพร้อม แต่ว่าต้องซื้อแนวมาลงนำได้ <laughs> แม่นเนาะ แม่นอยู่บ่น้องเนย สิมีผู้ตาบอดมาอยู่บ่ล่ะลูก <laughs> หัวนัวหัวม่วนกันพี่น้อง โอ้ย แล้วก็มันจะยิ้มซื่อๆ ถามอีหลีมีหรือบ่ผู้บ่าว
มี
ฮะ
มี 10 คน
ผู้บ่าวเขา ที่เว้ามาผู้บ่าวเขาอยู่พี่น้อง 10 คน มันเป็นของน้องเนยเนี่ย ฟังให้มันจบเด้อ
ประมาณนั้น บางอันเพิ่นก็ลวน ลวนโดนเนี่ยเนาะ
แม่น จะเกินนี่ ลวน มันก็จิ้มแจ่วพี่น้อง
มันก็จะมีแบบเคี้ยวยากนิดนึงนะคะ
หวาน ผักเหนียว อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
นุ่มๆ นะ อร่อย
เฮาบ่ต้องแบบรวนให้มันสุกคักนะพี่น้อง ให้มันสุกคักมันสิหยาบ เอาพอประมาณ ก็จะกินได้ง่าย มันก็จะบ่หยาบเกินไป แม่นบ่น้องเนย
มันก็จะพอดีพอดี นุ่มๆ ละลายในปาก
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เคี้ยวก็ไม่ละลาย
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อล้วนเหรอ
ไม่แม่ที่นี่ ไม่ ไม่ นี่
เพิ่นแซ่บค่ะผู้เฒ่า
อ๋อ เขาก็บอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา แม่ก็พยายาม
ชอบเลย คนทำ คนทำคือพ่อบ้านอะไรกิน
แต่ว่าพ่อติดธุระเนาะ พ่อบ่าวน้อยลอยกินก็เลยบ่ได้มาลงนำ
เฮ็ดไว้ให้ลง ของเพิ่นน่าจะแซ่บ
หลากใช่ นี่น้องหัวหรอ เพราะว่าเราบ่กินพี่น้อง กินแต่โหระพา หวานเป็นลมขมเป็นยา เราบ่กิน ແມ່ເອົາໃຫ້ມັນໝົດລະ. ລອງເອົາໄປເຮັດກິນເອງເນາະນ້ອງເນີຍເນາະ ຊິໄດ້ຮູ້ວ່າແຊບອີ່ຫຼີ. ເນື້ອສົດໆ ແຕ່ກໍລ້ວນຈັກໜ່ອຍ.
ອີ່ມຍັງ? ຮະ?
ກິນເຂົ້າໜຽວອອກຈາກມື. <laughs> ເຂົ້າໜຽວຈິງໆ ພີ່ນ້ອງ ສົມຊື່ ພລິກເຕັມຝ່າມື.
ເອົາລະຄ່ະພີ່ນ້ອງຄະ ຄລິບນີ້ກັບເມນູນ້ຳຕົກເນື້ອແຊບ ແຊບ ແຊບ ເປັນຝີມືຂອງຈອບ ອັນນັ້ນລະກິນຄ່ະ ເປັນຄົນເຮັດ ແຕ່ວ່າກໍເຮັດແບບສຸກແບບລວນມາແລ້ວຄ່ະ ເພາະວ່າໄປກິນດິບບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍເອົາມາເຮັດແບບສຸກດີກວ່າ. ກ່ອນຊິໄປກໍຢ່າລືມຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງບ່າວນ້ອຍລອຍກິນນຳເດີຄ່ະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະ. ໄປລະຄ່ະ ບາຍບາຍ. ແຊບ.